มาดูเฉลยวิชาแปลของเมื่อวานนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ หรือว่า ผิดตรงไหนบ้างทำไมไม่ได้สามให้ศูนย์ศัพท์ มีใครได้สามให้ศูนย์ศัพท์บ้างสงสัยจะไม่มีโดนเก็บหมด ครับมาดูอันนี้ก็เรื่องของท้าวสกะผู้เป็นราชาแห่งเทพ คือออกทั้งสองข้อเลย ที่เราจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงสมเยในสมัยหนึ่ง เทวตาเราจะดูว่าเทวตาเนี่ยเป็นเอกะหรือพหุให้ดูที่กริยาคุมภาคเพราะว่าเทวตามันมีรูปได้ทั้งเอกะและพหุ เพราะว่ามันจะอย่างกัญญาฉะนั้นให้ดูที่กริยาคุมภาคนี่สมุทฐาไปสูง องค์ของอัจตนีฉะนั้นตรงนี้ต้องมีคำว่าทั้งหลายด้วยอันว่าเทวดาทั้งหลาย ตาวติงสะเทวโรกีในเทวโลกชื่อว่าดาวดึงหรือชั้นดาวดึง แล้วก็สันนิปจิตวาประชุมกันแล้วจัตตโรปัญหี ยังปัญหาทั้งหลายสี่ว่า เปิดมาก่อนได้หรือเอาให้หมดจดไปเลยคือให้เสร็จไปเลยคือยังปัญหาทั้งหลายสี่ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า แล้วก็เป็นการลบถอนข้างในในทานทั้งหลายหนาทานีสุในทานทั้งหลายหนา กัตรังทานานุโขอันว่าทานไหนหนอแล เชษฐกังเป็นทานอันเจริญที่สุดแล้วก็ใส่โหติมาย่อมเป็น แล้วก็ รวบถอนอีก ละเสสุใน รถทั้งหลายหนา แล้วก็กัตเรรโสอันว่ารถ ไหน แล้วก็ใส่มา คือเราต้องใส่ตัววิกติกตามาก็คืออาจจะก็อาจจะใครอาจจะใส่ อะไร เศรษโถเศรษฐาเศรษฐังก็ได้ แต่นี่ก็ให้ใส่เหมือนกับประโยคข้างหลัง ก็เป็นเชษฐะอันนี้เป็นเชษฐโก อันว่ารถอันไหนในรถทั้งหลายหนาอันว่ารถอันไหนหนอเป็นรถอันประเจริญที่สุดแล้วก็ โหติ ย่อมเป็น แล้วก็รติสุใน ความยินดีทั้งหลายหนาแล้วก็ตรารติอนุความยินดีไหน ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วเชตกาเป็นความยินดีอันเจริญที่สุด เราแค่ใส่เกียร์คุมภาคมาก็โหติ ย่อมเป็นเปียวตมาตหัคโยวะเป็นมาทานความสิ้นไปแห่งตัณหาเที่ยว แล้วก็ปปันดิเตนะอันบัณฑิตอยู่นี้วุจติเป็นเกียร์คุมภาคของตหัคโย ไม่ใช่ว่าเชตโกเป็นวิกติกตาในโหตินะเชตโกตัวนี้มันเป็นเลขในอีกชั้นหนึ่ง มันเป็นเลขในชั้นหนึ่งไม่ใช่เป็นวิกติกตาแล้วหนุนโหติมาคุมภาคไม่ใช่ เกียร์คุมภาคคือวุจตินี่ใส่ปัญญเตนะเป็นตัวนวิตาขึ้นมาอนความสิ้นไปแห่งตัณหาเที่ยวอันบัณฑิตย่อมเรียกหรือย่อมกล่าวว่าเชตโก เจริญที่สุดหรือว่าเป็นสภาพเจริญที่สุดแล้วก็ปิดดังนี้ไปก่อนแล้วก็กัสมาแปลต่อมาเพื่ออะไร อิติดังนี้ ถ้าสมุฏฐาไปสูงยังไม่ได้แปลก็แปลหลังจากตรงนี้ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วแต่ถ้าแปลมาก่อนแล้วดังนี้ก็จบไปเลย เดี๋ยวต่อมาเอกาเทวตาปิอันนี้ต้องดูกริยากุมภาคเห็นไหมอสักขิต้องเป็นเอกะแม้ว่าเทวดาตนหนึ่ง แม้ว่าเทวดาองค์หนึ่งองค์หนึ่งแล้วกันณอสักขิไม่ได้อ่านแล้ววินิจฉิตุงเพื่ออันตัดสินเตปัญเหซึ่งปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น ปนะ ก็ เอโกเทววเทพตนหนึ่ง ปุจจติย่อมถาม เอกังเทวังกันเทพ ย่อมถามซึ่งเทพตนหนึ่ง แล้วโสปิเทววเทพแม้นั้นแล้วใส่เกียร์กุมภาคมาให้เขาปุจจติ ปุจจติ อยู่หน้า อยู่ข้างในอิตินะอิติตัวนี้มันคืออปรังกับอิติ ฉะนั้นอิติตัวนี้จะไม่ได้เปิดคำว่าไม่เกี่ยวข้องอิติตัวนี้ก็คือเดี๋ยวแปลทีหลังอีกประโยคหนึ่งฉะนั้นตัวนี้คือใส่มาช่วยเอาเกียร์กุมภาคปุจจติมาหนึ่งตัวอันว่าเทพแม้นั้นย่อมถามและอปรังตัวนี้ก็โยกเทวังขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ย่อมถามซึ่งเทพ อื่นอีก แล้วก็จบแค่นี้ เสร็จแล้วก็มาข้างนอก ข้างนอกเนี่ยกริยาคุณภาคเขาวิจริงสุฉะนั้นเราต้องขึ้นมาทานมาใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ เทวา อันว่าเทพทั้งหลาย ปุจฉันตาถามอยู่อัญญมัญญังซึ่งกันและกันเอวังตัวนี้แปลว่าอย่างนี้และอิติตัวนี้ แปลด้วยประการชนี้ อิติตัวนี้จะเป็นประการถะไม่เข้าแปลหลังสุดเลยด้วยประการชนี้อิติสัพปการถะส่วนเอวังก็เป็นกริยาวิเศษณะในปุจฉันตา อาว่าเทพทั้งหลายถามอยู่ซึ่งกันและกันอย่างนี้ด้วยประการชนี้ วิจริงสุเที่ยวไปแล้วทวาทัสสะ สังวัชรานิ ตลอดหรือสิ้นปีทั้งหลาย12ทัสสุจักรวาละสัสีสุในพันแห่งจักรวาลทั้งหลาย10ก็คือ10,000นั่นแหละในพันแห่งจักรวาลทั้งหลาย10แล้วก็เปรียบต่อมาตัวประธานอยู่ตรงกลางนี้ทะ สะสัสสะจักรวาละเทวดา อ่านว่าเทวดา ในจักรวาล10,000ทั้งหลาย ทั้งหลายเพราะกิริยากุมภาของเขาอยู่ไหน นี่เพราะว่าจะต้องใส่มาเอง อันว่าเทวดาในจักรวาล10,000ทั้งหลายอธิสวาไม่เห็นแล้วอัถังซึ่งนักความปัญหานางแห่งปัญหาทั้งหลาย เอตเกนะอปิกาเรนะโดยการมีมานเท่านี้ สอนนี้ปฏิตวาประชุมกันแล้วคันตวาไปแล้วสนิกังสู่สำนัก จตุนังมหาราชานังแห่งท้าวมหาราชทั้งหลายสี่แล้วก็มีประโยคแทรกวัจเนขันเมื่อคำมิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายมหาเทวสันนิปาโตอารการประชุมแห่งเทพใหญ่หรือหมู่ใหญ่ใส่เกียร์ภาคไม้เขาด้วย อโหสิได้ มีแล้ว กิ่งห้อยอะไร อิติดังนี้ ใครพูดจตุหิมหาราเชหิ อันท้ามหาราชทั้งหลายสี่อุเตกล่าวแล้ว แล้วก็อหังสุใส่มาตรงนี้ หังสุใส่มาเอง กล่าวแล้วอิติว่า นี่ก็มาตัวนี้ประธานขึ้นมาก่อน ตัวนี้ดูจากอาคตากับอัมหะ มายังอันว่าเราทั้งหลาย จัตตโรปัญเห ยังปัญหาทั้งหลายสี่สมุฏฐานเปตวาให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วอสักคนตาไม่อาจอยู่วินิจิตุงเพื่ออันตัดสิน อากตาเป็นผู้มาแล้วสนิกังสุสนักตุมหากังของท่านทั้งหลาย แล้วก็อัมหะ ย่อมเป็น อิติดังนี้ ต่อมานี่ใครเป็นคนพูดก็คือท้าวมหาราชทั้งหลายสี่คือจัตตโรมหาราชาโน อวท้าวมหาราชทั้งหลายสี่ปุจิงสุถามแล้วอิติว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย กิ่งปัญหา เชื่อว่าปัญหาทั้งหลาย กิ่ง อะไรเพราะว่าปัญโหมันคือปุงลิงปัญหาจึงเป็นปุงลิงผู้พจน์เชื่อว่าปัญหาทั้งหลายกิ่งอะไรอิติดังนี้ เทวตาว่าเทวดาทั้งหลายอหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ฉะนั้นข้อความ อะไรที่ผมไม่ใส่มานี่ ห้ามใส่มานะ อย่างเช่น เอตังอัฏถัง อโรเจสุง นะถ้าเกิดใครได้สามให้ศูนย์สามผมจะไปตัวอีกทีหนึ่งว่าข้อความที่ผมไม่ใส่มาเนี่ยมีใครใส่มาเองบ้าง ฉะนั้นสามให้ศูนย์สับนี่คือ ไม่ควรจะจำได้ขนาดนั้น ตอนนั้นต้องไม่มีตัวถ้าเกิดใครไว้ใช้โปรเราต้องตรวจอีกทีว่าใช้โปรแล้วเอากลับทูลแล้วซึ่งเนื้อความนั้นมาจากไหนอีกเพราะว่าในข้อความเนี้ยมันไม่มี ใครใส่มาบ้าง นะ เพราะว่าถ้าว่าไปใช้โปรเนี่ยคือมัน ในเมื่อข้อความปัญหาที่ไม่มีแล้วมันจะเขียนมาได้ยังไง แล้วผมบอกผมจะตัดตัวนี้ออกผมก็พูดชัดเจนแล้วตอนแปลครั้งนั้นน่ะจะตัดตรงนี้ออกแล้วใช้หังสูแทน จากนั้นใครใช้โปรแล้วได้3ให้6ศัพท์อะไรเนี่ยต้องไปดูอีกทีแล้วมั้งเนี่ย แต่นั้นไม่มีนะครับคืออันไหนไม่มีต้องไปใส่มาอันนี้ก็ นี่เทวตาว่าเทวดาทั้งหลายหังสุกล่าวทูลแล้วติว่า แล้วตอนนี้เราก็มาแปลประโยคข้างหลังนี้ก่อนดูจากอาคตากับอัมหะตัวนี้ ถ้าขึ้นประธานมาคือไม่ยังตรงนี้ ไม่ยังอ่านว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย อาสากลตาไม่อาจอยู่วินิจจิโตเพื่ออันตัดสินอิเมปัญเหซึ่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้อิติว่า ทานะรสรตีสุเป็นประโยครวบในทานและรสและความยินดีทั้งหลายหนา กัตระทานะรสรตินุโข อันว่าทานและรสและความยินดีอันไหนหนอแล เศรษฐาตัวนี้คือเป็น คุณชาติ หรือเป็นธรรมชาติก็ได้ ประเสริฐที่สุดฉะนั้นถ้าใช้ธรรมชาติ เพราะว่าตัวประธานตัวท้ายมันเป็นอิทธิลิงฉะนั้นตัวทวิติกตาที่เราจะหนุนมาแปลธรรมชาติก็ต้องใช้ธรรมชาติอย่างนี้ ถ้าตัวท้ายมันเป็นนปงสกลิงแล้วก็เอาสระอิออกไปก็เป็นธรรมชาตินี้ฉะนั้นต้องดูดีๆนะ อันนี้นะเป็นธรรมชาติ ประเสริฐที่สุดก็ต้องมีสระอิเพื่อเป็นอิทธิลิงแล้วก็ โหติย่อมเป็น พระหัตถโยวะอนุความ หรือ ลิกตัวหนึ่งก็ได้คุณชาติอย่างนี้ คุณชาติก็มีสองอย่างถ้ามีสริก็เป็นอิทธิลิงถ้าตัดสริไปก็เป็นนปุงสกลิง นะมันจึงไปได้แค่สองลิงเลยแค่มีสริกับไม่มีสริ อนุความสิ้นไปแห่งตัณหาเที่ยวเศโธเป็นสภาพอันไหนที่เป็นปุงลิงก็หนุนสภาพมาได้เป็นสภาพประเสริฐที่สุดแล้วก็ใส่โหติมาคุมภาคก่อนโหติ ย่อมเป็น กัสมาเพื่ออะไร อิติดังนี้ แล้วก็แปลอาคตาเป็นผู้มาแล้วอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ ต่อมา จัตโตมหาราชาโนอมทามหาราชทั้งหลายสี่ ยังไง นี่วัตวาใส่มาเปยติ วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายมายังปิดแม้ว่าเราทั้งหลายนชานามะย่อมไม่รู้อาถังซึ่งเท่าความอิเมสังปัญหานางแห่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ปณะแต่ว่า ราชาและพระราชา อัมหากัง ของเราทั้งหลาย จินตตวาคิดแล้วอธิซึ่งเนื้อความทั้งหลายหรือซึ่งอัตทั้งหลาย ชนะสาเสนะจินติเตอันพันแห่งชนคิดแล้ว ชานาติย่อม รู้คเนนะเอวะโดยขณะนั่นเที่ยว โส อันนี้เราก็ยกราชามาอันว่าพระราชานั้น โสราชาและพระราชานั้น วิสิโธ เป็นผู้ อะไรประเสริฐโดยวิเศษ แล้วก็อัมเหหิ กว่า เราทั้งหลายปัญญายะ จะโดยปัญญาด้วย ปุญเยนะจะโดยบุญด้วยแล้วก็ใส่โหติมาคุมภาค ก่อนโหติย่อมเป็น ไม่ยังเราทั้งหลายคัจฉมะจงไปหรือจะไปสนิกังสุตนะเอตสะ รัญโยของพระราชานั่น อิติดังนี้ อาทยะพาเอาพาเอาหรือพาเอาแล้ว ตังเอวะเทวะคนังซึ่งหมู่แห่งเทพนั้นนั่นเที่ยว กันตวาไปแล้วสนิกังสุสนักสักสะเทวรัญโยของ ท้าวสกะผู้เป็นราชาแห่งเทพหรือราชาของเทพพนามว่าสกะก็ได้ แล้วก็มีประโยคแทรกวัจเนขันมคามิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายหมันโตเทวสนิปาโตอันว่าการประชุมแห่งเทพใหญ่ ใส่โหสิมาคุมภาคได้มีแล้วกิ่งเพื่ออะไร อิติดังนี้ใส่คุมภาคมา ใครกล่าว สเกนะอันท้าวสกะ วุเต ตัดแล้วอโรจิสูงกราบทูลแล้วตังอันถังซึ่งเนื้อความนั้น แล้วก็มาดูแปลโดยอัด แปลโดยอัดแปลได้แข็งแรงกันหรือยัง
ยังนะ
สโกก็ตัดไปเท้าสกะ
เขาสุกะ
เท้าสกะวัตวา
ตัดแล้ว
มีแล้วอีก ท้าวสกะวัตวาตรัสว่า
ว่า
คือมันเอาแล้วออกไปไม่ได้จริงๆเนี่ย มันแปลให้เป็นภาษาไทยไม่ได้หรือเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ท้าวสกะตรัสว่าตาตาพ่อทั้งหลายแม้เราไม่ต้องใช้แน่ดูก่อนข้าแต่ก็ได้พ่อทั้งหลายหรือดูก่อนพ่อทั้งหลาย อัญโยปุกโรบุคคลอื่น อิเมสังปัญหานังอัฏฐังชา นิตุงนัสโกติไม่อาจจะรู้เนื้อความของปัญหาเหล่านี้ได้ ฉะนั้นเหล่านี้ใช้แทนผู้พจน์ได้ ฉะนั้นทั้งหลายไม่ต้องใส่มาก็ได้ พอเราใช้วิสนะที่ออกคำว่าเหล่าแทนได้ บุคคลอื่นหรือผู้อื่นไม่สามารถจะรู้ เนื้อความของปัญหาเหล่านี้ได้ เอเตปัญหา เหล่านั้น นะพุทธวิสยาเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ดังนี้แล้ว ถามว่าแล้วตัดถามว่าปณะก็เอตระหิ เดี๋ยวนี้หรือบัดนี้สถาปสัตก็เดี๋ยวนี้ปณะก่อนก็เดี๋ยวนี้สถาปสัตดากหังวัสติ ประทับอยู่ในที่ไหน สุตวาทรงสดับว่าเชตนีในพระเชตวัน เห็นไหมแปลเดือดไม่ต้องมีประโยคโครงสร้างประโยคที่สมบูรณ์เอาแปลเท่าที่ตาเห็นได้เลยทรงสดับว่าในพระเชตวัน ดังนี้แล้ว วัตวาตรัสว่า เอทะพวกท่านจงมาเถิด มายังพวกเราตัสสะสันติกังคมิสามะ จากไปยังสำนักของพระองค์หรือของพระศาสดาพระองค์นั้น อิติที่วัตวาเป็นตัวเปิดหรือกิริยาในเป็นตัวเปิดเราสามารถใช้คำว่าดังนี้ใส่ดังนี้ได้ดังนี้แล้ว ทำไม สกรังเชตวนังโอภาสตวานี่ตรงนี้แล้วยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว รติภาเคในส่วนแห่งราตรี แล้วก็สัตดังอุปสังมิตวาเข้าไปเฝ้าพระศาสดา เทวะคเนนะสทิงกับด้วยหมู่แห่งเทพ วันทิตวาเอกมตังทิโตถวายบังคม แล้วประทับยืนณที่ สมควรข้างหนึ่ง วเตอย่าวเต คือจะแปลว่าขั้นเมื่อคำว่าดังนี้อันพระศาสดาตรัสแล้วสำนวนโดยอาจเราชอบแปลว่า เมื่อพระศาสดาตรัสว่า นะเมื่อพระศาสดาตรัสว่าเขาใช้ตัวนักปิตาขึ้นมาผสมกับ ขอผสมกับคำแปลของลักษณะ คือแปลรวมกันเลยแล้วก็ตัดวัจนีละไว้ในที่ที่ว่าเป็นการเปิดคำพูดนั่นเองเมื่อพระศาสดาตรัสว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตรนี่ตะวังดูจากสิ่งนี้พระองค์ตะวังพระองค์ ส่วนอากาโตเนี่ยที่เราแปลเป็นวิกติกตาเนี่ย แปลโดยอัด อย่านึกถึงมันเลย ตัดทิ้งไปได้เลย คือไม่จำเป็นต้องแปลเป็นสำนวนวิกติกตาก็ได้หรือใครจะแปลก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่อสิย่อมเป็นมาคุม อีกชั้นหนึ่งด้วยอสิคือตัดทิ้งไปเลย ดูก่อนมหาบพิตรดูมหาราช ตะวางพระองค์นี่ มหาตาเทวคเนนะสัทธิงอาคตาเสด็จมาพร้อมกับหมู่เทพใหญ่ทำไมหรือเพราะอะไร อสิย่อมเป็นอย่าได้มีนะถ้าจะแปลย่อมเป็นมามันตรวจกินปอไปเลย ภาษาไทยอะไรมีย่อมเป็นย่อมเป็นอยู่นั่นน่ะย่อมเป็นย่อมเป็นอยู่เนี่ย มีไหมพี่พรสวรรค์ย่อมเป็นไหม ยังมีย่อมเป็นอีก ย่อมเป็นแล้วก็ย่อมเป็นนี่แปลด้วยอาจมันเป็นภาษาไหนเนี่ย นะเมื่อพระศาสดาตรัสว่าเนี่ย ดูก่อนมหาบพิตรพระองค์เสด็จมาพร้อมกับหมู่เทพใหญ่ทำไมก็จบแค่นี้ อะฮะกราบทูลว่าอะฮะกราบทูลว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่มี นามปัญหาเหล่านี้ ปัญหาเหล่านี้เทวคเนนะสมุทฐาปิตาหมู่แห่งเทพหมู่แห่งเทพให้ตั้งขึ้นแล้ว จากนั้นถ้าแปลโดยอัดเนี่ยถ้าแปลโดยอัดอันเนี้ยมันสามารถแปล หลมวาจกได้นะคือ หมู่แห่งเทพตั้งปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา จะกลายเป็นสำนวนอย่างนี้ไปเลย ก็คือหมู่แห่งเทพตั้งปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาแต่ว่า เราอาจจะ ยังไม่ไว้ใจกรรมการ คงสำนวนเหตุกรรมวาจกไว้ก่อนจะดีกว่า แค่ตัดให้มันกระทัดรัดขึ้นก็คือปัญหาเหล่านี้หมู่แห่งเทพให้ตั้งขึ้นแล้ว อัญโยบุคคลอื่นอิเมสังปัญหานางอัฏฐังชานิตุงสมัตโถนะมะ ชื่อว่าผู้สามารถจะรู้เนื้อความของปัญหาเหล่านี้นัตถิไม่มี ตุมเหพระองค์ อิเมสังปัญหานางโนอัฏฐังปกาเสถะขอจงประกาศเนื้อความของปัญหาเหล่านี้แก่พวกข้าพระองค์เถิด พระองค์ขอจงประกาศเนื้อความของปัญหาเหล่านี้แก่พวกข้าพระองค์เถิดก็จบหัวตะปูได้เลย อาหารเป็นตัวปริติไม่ต้องมีดังนี้ สถานพระศาสดาวัตวาตรัสว่า มหาราชาดูก่อนมหาวพิษสาธุดีละ ประโยคนี้ตัวประธานคือ สัพพัญญุต ญาณางข้างล่างนี่ จากนั้นเราจะแปลรักษาวาจกมันก่อนก็ได้ นี่พระสัพพัญญุตญาณพระสัพพัญญุตญาณ มยาอันเราหรือเราติงสะปารมีโยปุเรตวา บำเพ็ญบารมี30ทัศ บำเพ็ญบารมี30ทัศฉะนั้นแปลสำนวนโดยอัด คือยังบารมีทั้งหลาย30ให้เต็มแล้วเนี่ยคือจะแปลว่าบำเพ็ญแทนบำเพ็ญ แล้วไอ้ตัวติงสะ บารมีโยเนี่ยไม่ต้องออกสำเนียงวิพัฒน์มันแปลผสมเลยบำเพ็ญบารมี30ทัศ แล้วก็มหาปริจาเคปริจจิตวา บริจาค บริจาคใหญ่บริจาคใหญ่ตัดไปตัวหนึ่งมันซ้ำกันบริจาคใหญ่ แล้วก็ปฏิวิทัง แทงตลอดหรือรู้เฉพาะ ตุมหาทิสานังกังขาเฉทะถังวะเพื่อตัดความสงสัย ของบุคคลผู้เช่นกับด้วยท่านนั่นแหละ อันนี้คือแปลยังรักษาโครงสร้างของวาจกเหมือนแปลโดยพยัญชนะ แต่ว่าการแปลโดยอรรถเราสามารถแปล หักแปลล้มจากกรรมเป็นกัดได้ โดยเอาตัวอนะพิตตาขึ้นมาแปลก่อนแต่ห้ามออกคำว่าอันแปลแค่ตัวมันขึ้นมาเฉยๆเลยไม่ต้องใส่คำว่าอันเช่นตัวไหนตัว ตยาตัวมยาตัวนี้นี่ แล้วก็แปล ตัวประธานเนี่ยผสมกับกริยาคุมภาคโดยที่ไม่ต้องออกสำเนียงวิพัฒน์อะไรแปลผสมกันเลยอย่างเช่น มหาบพิตร ดีระ มยา อาตมภาพหรือเรา ติงสะปารมิโยปริตวาบำเพ็ญบารมี30หรือยังบารมี30ให้เต็มแล้ว มหาปริจาเคปริจจิตวาบริจาคใหญ่ แล้วก็มาถึงตรงนี้ รู้เฉพาะหรือแทงตลอดสัพพัญญุตญาณ เพื่อตัดความสงสัยของบุคคลผู้เช่นกับพระองค์นั่นแหละ ฉะนั้นเวลาขึ้นไปประโยค4เราจะเจอสำนวนแบบนี้ ในวิชากลับเราก็ต้องนึกได้ว่าวิชากลับขอให้ศัพท์ที่ล้มมา เราสามารถแต่งได้ทั้งกัดและกรรม จำแบบได้แต่งเป็น กรรมวาจก ตามจำแบบไม่ได้เราจะแต่งเป็นกัตตุวาจกทันทีเธอจะใช้คำว่ามายาตัวนี้เป็นอาหัง อาหังเป็นอาหังแทนอาหัง มาเลยกริยาคุณภาคอาจจะใช้กริยา อาขยะอาจจะรู้เฉพาะแล้ว อาจจะเป็น อะไรนะ ชานาชาชานามิหรือชาอะไร วิชานิงอะไรก็แล้วแต่แทนแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ก็แปลไปตามที่เราเห็นแปลตามที่เราแปลมาก่อนคือกรรมก็คือกรรมไปเลยมันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายล้มแล้วเดี๋ยวลุกไม่ขึ้นจะตกเสียเปล่าก็แปลตามปกติแล้วกันก็คือสัพพัญญุตญาณ เรา บำเพ็ญบารมี30บริจาคใหญ่ รู้เฉพาะเพื่อตัดความสงสัยของบุคคลผู้เช่นกับด้วยพระองค์นั่นแหละ ตะวังพระองค์ ตยาปุจิตะปัญเหสุนาหิจงสดับปัญหา ที่พระองค์ตรัสถามแล้วเถิด ตัวอนวิตาที่เข้ากับศัพท์สมาส ก็จากที่คำว่าอันเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าที่ได้ที่พระองค์ ไม่จำเป็นต้องแปลว่าอันพระองค์เสมอไป จงสดับปัญหาที่พระองค์ ตรัสถามแล้วเถิด แปลโดยอรรถทั้งหลายตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปก็ได้ แต่ว่าถ้าแปลโดยพยัญชนะไม่มีทั้งหลายก็โดนจะกินอาจจะโดนกินไปสัก ศัพท์หรือสัมพันธ์ได้ ต่อมาประโยครวบถอน ประโยครวบถอนถ้าแปลโดยอรรถอันไหนเป็นประโยครวบเขาจะใช้คำว่าบรรดา บรรดา มาแทนคำว่าในหนา นี่บรรดาบรรดาอะไรเช่นสัพพทานานัง บรรดาทานทั้งปวงหรือบรรดาทานทุกอย่าง ธรรมทานังธรรมทานเศรษฐังเป็นทานประเสริฐที่สุดหรือไม่ต้องมีคำว่าเป็นก็ได้ บรรดาทานทุกอย่าง การให้ธรรม ประเสริฐที่สุดเนี่ยแปลพอเลยหรือยอดเยี่ยมประเสริฐที่สุดแล้วก็สัพพะรสานังบรรดารสทุกอย่างธรรมรโสรสในธรรมเศรษโธประเสริฐที่สุด แล้วก็สัพพะรตีนังบรรดาความยินดี ทุกอย่างหรือทั้งหมดธรรมรติความยินในธรรมเศรษโธประเสริฐที่สุดเห็นไหมไม่ต้องทำเป็นวิกตาก็ได้แปลเท่าที่เขาวางไว้ ปนะส่วนว่าตัณหคโยความสิ้นไปหรือความสิ้นไปแห่งตัณหา เศรษโธเอวะชื่อว่าประเสริฐที่สุดนั่นแหละ อรหัตังสัมปาปกัตตา เพราะให้ถึงเพราะให้บรรลุความเป็นพระอรหันต์เพราะให้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ หรืออยากจะไปให้มันยากหรอกเพราะความสิ้นไปแห่งปัญหาให้บรรลุความเป็นพระอรหันต์หรือให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ ดังนี้ แล้วตรัสคาถานี้ว่า ธรรมทานังการให้ธรรมสัพพทานังทินาติชนะการให้ทั้งปวงธรรมรโส รสแห่งธรรมสัพพรสังทินาติชนะรสทั้งปวงหรือรสทุกอย่าง ธรรมรติความยินดีในธรรมสัพพรติงทินาติชนะความยินดีทุกอย่าง ตัณหคโยความสิ้นไปแห่งตัณหาสัพพทุกขังทินาติชนะทุกทุกอย่าง หรือทุกทั้งปวง ก็ดังนี้ตัวสุดท้ายทั้งตัวหนึ่ง ครับ มีอะไรสงสัยไหมหรือคัดค้านทักท้วง มีไหมท่านพร